สวัสดีครับ วันนี้nontokอยู่ที่ ID หลักนะครับ วันนี้ไม่ใช่2 ID เนาะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มดูเลย วันนี้มันมีกิจไอ้นี่มานะ อันนี้จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ดูเวลาเลย มันมีกิจไอ้นี่มา เป็นที่ฮือฮากันมากเลยครับวันนี้ กิจแลกชุดประดับ นี่ อันนี้ นี่นะครับ ใช้สมุดแลก ซึ่งอันนี้มันเพิ่งจะเคยมาครั้งแรกนะที่ใช้สมุดเนี่ยนะ เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกเลยเนี่ยนะ แต่อันนี้มันเคยมาแล้วแหละ แล้วก็อันนี้เคยมาแล้ว แต่ไอ้สองอันนี้มันเพิ่งจะมานะครับ แล้วก็อันนี้มันก็มานานแล้ว เย่มันเคยมาหลายรอบแล้ว อันนี้เป็นชุดจากตกปลานะครับ ดูชื่อมันนะ กอเรียกับอันนี้ผมยังมีไม่ครบ มีแค่110กับวิกเตอร์ ไว้เราแลกไปก่อนเนาะอย่าลืม ก็อันนี้หาจากตกปลานะครับ ที่บอกอยู่บ่อยๆว่าตกปลา เล่นไว้เถอะว่างๆก็ไปตกไว้ ถ้า พอมีเวลาพอมีเพชรก็ซื้อเหยื่อไปตกปลาไว้นะครับ มันจะมีผลตรงนั้นแหละ ทีนี้เรามาดูก่อนว่า จะแลกชุดไหน อันดับแรกเลยเราต้องมารู้จักชุดก่อนใช่ไหมว่าตั๋ว มันใช้แลกชุดไหน อันนี้แพงไป เราจะยังไม่มองข้ามนะอันนี้เราจะยังไม่มาดูนะ ชุดนี้นะ ไอริส อันนี้แพงตั้ง1,600เราดูที่300นี่ก่อนนะ ชุดนี้ ชื่ออะไรนะคาฮิริ ใช่ไหม คาฮิริอยู่ตรงไหนไปดูกัน คาฮิริ อันนี้ผมแลกไปแล้วไหนว่า ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ ผมดูแล้วมันไปไหนวะ คาฮิริคาฮิริ ไม่ใช่เนาะ ผมเพิ่งจะดูนี่หว่า <laughs> มันไปไหนวะคาฮิริ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ อันนี้ลิเลีย แต่ผมแลกไปแล้วนะไอ้คาคิรินะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าชุดไหน ก็คือจะมาให้ดูแหละว่ามันเป็นชุดไหนเพิ่มอะไร เพิ่มเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูรูปมันก่อนดีกว่าเนาะ มันเป็นตัวไหนเนาะ ลืมจริงๆเลย เอ้ย ไม่ใช่ดิ กลัวมือลั่นไปกดแรกอยู่เหมือนกันแหละ <laughs> เป็นตัวดำๆนี่เนาะ ตัวแฟชั่น เราดูอันอื่นก่อนดีกว่า อันนี้มันเป็นชุดฮิต ที่เพิ่มฮิตกับหลบหลีกนะอันนี้เคย โพสต์ไปแล้วแหละว่ามันเป็นชุด ที่ว่า เราก็สมควรมีเนาะ นี่อันนี้ เพิ่มฮิตและหลบหลีกของศัตรู เอ้ยไม่ใช่ดิ ลดฮิตของศัตรู แล้วก็หลบหลีกของศัตรูนะครับ 15% ก็ตรงเนี้ย ถ้าเป็นช่วงต้นเกม ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะไอ้พวกหลบดิจิตอลอะไรพวกเนี้ย มันจะ หลบไม่ค่อยได้อะประมาณนั้นนะ เพราะมันลดหลบหลีกด้วยใช่ป่ะ แล้วก็ลดฮิตของอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเพิ่มหลบหลีกของเรานะ ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งฮิตน้อยใช่ป่ะ เราก็จะหลบง่ายขึ้น ตรงนี้ช่วงต้นเกมมีผลค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้คันเลนเนาะ นี่ไง นี่ตรงนี้ อันนี้มันจะเป็น เพิ่ม 5% นี่หาเจอแล้ว คาฮิริ นี่คนจะเจอ แล้วก็เพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันนะครับ ให้โปเกมอนธาตุบินฝ่ายเราทั้งหมด แต่มันไม่ได้บอกนะว่าเพิ่มเท่าไหร่ ก็เราจะเพิ่ม 5% เนี่ยเนาะ เพราะอันนี้เราควรจะแลกไว้ ถ้าเล่นมอนบินนะ ย้ำว่าถ้าเล่นมอนบินนะตรงนี้ เราก็แลกไว้ก่อนเลย1อัน คาฮิริ เพราะผมเล่นนกวายใช่ป่ะ ก็แลกไว้ก่อนเลย ไปไหนละนี่คาฮิริ1อัน ตั้งเข้าไป ชุดนี้ เรามีแล้วเราไม่ต้องแลก นะครับ ชุดนี้นะ ไอ้มันชื่ออะไรอ่ะ ขี้เกียจอ่าน <laughs> ไอ้ชุดที่ว่า ลดฮิตกับลดหลบหลีกของศัตรูนะ ชุดนี้ผมมีแล้ว แลกแล้ว แล้วก็มาชุดนี้ ชุดอันเนี้ยสมควรเลยแหละ ของทีมริบบิ้นนะ เดี๋ยวปลดล็อกอันนั้นก่อน คาฮิริไปไหนแล้ว นี่ ลืมไปดู status เนาะ พลาดไปหน่อย เรามาดู status นี้แล้วกัน อันนี้ของเจม นี่นะครับมันจะใช้200ตั๋วใช่ป่ะของเจมเพิ่ม speed 200เพิ่มแล้วก็เพิ่มป้องกันนะครับ แต่ของอันนี้ของเจสซี่ มันจะเพิ่ม HP กับโจมตีจะต่างกันตรงนี้นะ ของเจมเพิ่ม speed ของอันนี้เพิ่ม HP กับโจมตีนะครับต่างตรงนี้แต่เราต้องแลกทั้งสองอันแหละ ดู status ก่อนเนาะ เพิ่ม speed ใช่ไหมดูที่ speed แล้วนะ329527 329527มันแลกได้กี่อันวะ2ครั้งมั้ย แลกได้2ครั้งก็แลก2อันเลย นี่ แล้วเราก็ไปปลดแฟชั่น เมื่อกี้329ใช่ไหม329เท่าไหร่นะ ไอ้392527เราไปปลดดูนะว่าจะได้เท่าไหร่ เปิดของเกมก่อนเลยนะ ปั้งเข้าไป เป็นเท่าไหร่ กี้392527ใช่ป่ะ อันนี้เป็น393ก็เพิ่มมา 5,000 กว่าเลยนะ 4,000 กว่า 4,000 กว่าประมาณนี้นะครับ ก็ที่เป็นตัวเลขมันจะเพิ่มค่อนข้างเยอะเพราะเราจะ มันเป็นอย่างเงี้ยเป็น status พื้นฐาน ที่มันจะไม่ได้คูณอะไรนะไอ้200ของมันนะแล้วทีเนี้ยพอเราได้มันแล้วใช่ป่ะ มันก็จะเอามาคูณพวกประดับพวกฟาร์มอะไรพวกเนี้ย แล้วมันก็จะออกมา ค่อนข้างเยอะสำหรับ ID เดทเกมนะครับสำหรับ ID เดทเกมย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี้ดูเลือด5792อ่ะแค่4ตัวหลังพอนะ5792 5792 5792เป็น37โอ้ขึ้นมา 8,000 กว่าเลยนะ ใช่ไหม เป็น13เลยเนี่ย ขึ้นมา 8,000 กว่าเลยนะ ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ใช่ไหม หรือมันมากกว่านั้นเราดูแค่4ตัวด้วยนะ <laughs> แต่นี้มันก็บอกขึ้น 8,000 ใช่ไหม ใช่ไหมทีนี้เหลือชุดอะไรอีก ย้ำว่าไอ้2ชุดนี้ควรจะแลกไว้นะครับ เนี่ยนะก่อนชุดไอ้คาฮิรินี่อีกนะ เพราะอันนี้มันเป็นเฉพาะธาตุใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมันได้เป็น status เลยไง อันเนี้ยจะคุ้มกว่านะครับ ถ้าแลกได้แลก2อันนี้ก่อนนะ อันนี้แนะนำเลย แล้วก็เหลือชุดอะไรอีกอันหนึ่ง อันนี้3ชุดเลยเหรอ แต่เราแลกได้อันเดียวเนาะ ก็ต้องเลือก แล้วแหละอันเนี้ย <laughs> ถึงคราวต้องเลือกแล้ว ตัวมันอยู่ไหนวะ นี่น่าจะอันนี้เพิ่ม ATK นะมันชื่ออะไรนะเบน ดอน อันนี้เม อันนี้เพิ่มอะไร เพิ่ม SPC ทำไมมี3ชุดวะ มันต้องมีอีกชุดนึงสิ พอมาแลกได้3ครั้งใช่ปะ อีกชุดหนึ่งตัวไหนผมไม่รู้จำไม่ได้แล้ว หรือว่าผมแลกมาแล้ววะ ก็น่าจะ3อันนี้แล้วมั้ง คิดว่า ใช่ไหม เอาแต่นี้มันธาตุธรรมดา อ๋อ อันนี้มันตั๋วไอ้นี่คนละอันกัน แต่ตัวนี้อยู่ตรงไหนอีกอันหนึ่ง เนี่ย อันนี้3,600เอ้ย เท่าไหร่นะ 1,600 ที่ใช้สมุด 1,600 นะ อันนี้ค่อนข้างหวือหวาเลยแหละ เมื่อ HP โปเกมอนฝ่ายเราเหลือน้อยกว่า 75% เป็นครั้งแรก เพิ่ม 10% speed โจมตีแล้วก็ป้องกันนะครับ เพิ่มค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนี้ตั๋วธรรมดาเนาะ แล้วอีกชุดหนึ่งมันอยู่ตรงไหน อ๋อ อันนี้สิ อันนี้ นี่ อันนี้เป็น3ชุด 1 2 3 3ชุดนี้เนาะ อันนี้เรียกแลกไปแล้ว เพราะมันเพิ่ม speed ก็ใดๆเลยคือเน้นไปที่ speed นะครับหลักๆเลยนะ ส่วนนี้เราก็เลือกตามสาย ว่าเราจะเน้นไปที่สายไหน ดูตัวหน้าเพจหลักของเรานะครับ ว่าเราเล่นสายไหน แต่เนี้ยผมเล่นนกวายใช่ปะ ผมก็ต้องเลือกอันนี้ นี่แหละ ATK เพิ่ม 12% เลยนะ เดี๋ยวไปดูก่อน ATK เราเท่าไหร่ 72841 ช่วยกันจำนะ 72841 72841 ปลดล็อกแล้ว 72841 7 2 8 4 1เป็น8โอ้7 2 8 4 1ใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้ เราดูที่หลักแสนนะ7 2 8 4 1ใช่ป่ะขึ้นมา 80,000 กว่าเลยนะ โอ้ย เอ้ยประมาณ 70,000 กว่าประมาณ 70,000 กว่า คุ้มกว่าใบแม็กค่อนข้างเยอะเลยแหละ แล้วมันได้ทุกตัวไงเรื่องของเรื่องอะ ชุดแฟชั่นมันดีตรงนี้แหละครับมันได้ทุกตัว เพราะงั้นเวลา ถ้าให้เลือกระหว่าง ชุดแฟชั่น ของในฟาร์มแล้วก็ ใบแม็ก ผมเลือกชุดแฟชั่นกับ ของในฟาร์มนะเพราะมันได้ทุกตัว ใบแม็กมันจะใส่ได้แค่ตัวเดียวไง ใช่ป่ะมันก็อัพได้ตัวเดียวแต่ถ้าเป็นพวกชุดแฟชั่นพวกของในฟาร์มเนี่ยมันก็จะได้ทุกตัวที่เรามี นั่นแหละมาคุ้มกันตรงนี้ เพราะงั้นถึงได้แลกหมดตัวเลยเนาะ ก็เดี๋ยวไว้ หาสมุดก่อน อันนี้เราก็ต้องแลกแหละพอเพิ่ม FPC ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องหาแลกแหละ สมุดมีอยู่เท่าไหร่เองนะ เหลือเท่าไหร่แล้วเหลืออยู่90แต่มันใช้เท่าไหร่นะ มันใช้320ก็ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ230 230ตรงนี้ได้เท่าไหร่ เวล50ได้80อ่ะตรงนี้ก็พอเลยเนี่ย240แต่ถ้าเติมล่ะถ้าเติมก็เวล50ก็น่าจะพอเลยมั้ง ถ้าเติมก็เวล50ก็พอเลย เดี๋ยวค่อยไว้ก่อนค่อยๆคิด นะครับคลิปนี้ก็คงพอ เห็นภาพเนาะสำหรับกิจใหม่ที่มันมาให้แลกนะซึ่งตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะมาให้แลกอีกหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจเลยจริงๆเพราะนี้ตอนที่มาเขาก็ไม่ได้บอกนะว่ามันจะมีมา อาจจะเป็นแบบ ชดเชยความผิดเรื่อง ID Face หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจเลยจริงๆไม่รู้มันจะมีมาอีกหรือเปล่านะ ก็คือถ้าแลกได้ก็แลกเก็บไว้นะครับ เพราะไงมันแลกครั้งเดียวแล้วแหละ มันไม่ได้แบบ รีชุดรีอะไรนี้ให้แลกใหม่อะไรนี้มันไม่ได้อะ มันแลกครั้งเดียวแล้วแหละ แต่อย่างชุดพวกนี้มันก็ปลดล็อกครั้งเดียวใช่ป่ะมันไม่ได้อะไร แต่ช่วงนี้เดี๋ยวผมเตรียมแลกกันแหละ เดี๋ยวไว้ดองสมุดเยอะๆก่อน เสียดายชุดพวกนี้เป็นชุดเติมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องชุดเรื่องกิจนะ ก็คลิปนี้ขอจบไว้ที่นี้ครับมาลงเรื่องชุดโดยเฉพาะเลยแหละ ว่ามันเพิ่มอะไรเท่าไหร่แล้วควรแลกชุดไหนก่อน แนะนำนะครับชุด ไอ้แก๊งล็อกเก็ตก่อนนะ อันดับแรกเลยชุดแก๊งล็อกเก็ตแล้วก็มาชุดนี้ นี่ ที่มันเพิ่ม speed 8% เนี่ยนะ ก็สำหรับต้นเกมจะเป็น2ตัวเนี้ยโอเคกว่า แล้วก็ค่อยมาตัวนี้นะครับ ถ้ามีสมุดนะ แต่ถ้าสมุดพอแลกทุกชุดแลกให้หมดเลยครับ แลกให้หมดเลย เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ